สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็กลับมาพบกับผมในช่อง WTG กับสปอยซีรีส์ ไวกิ้ง วัลฮาลาซีซั่นที่สองนะครับก็ที่หายไปนานนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะป่วยนั่นเองนะฮะป่วยแล้วหายหายแล้วป่วยนะฮะวนไปวนมาอยู่ สามสี่ รอบช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะฝุ่น พี เอ็ม ก็เยอะยังไงท่านผู้ชมก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสปอยสรุปเนื้อหาของตอนที่หนึ่งและตอนที่สองจากทั้งหมดแปดตอนซึ่งก็จะเหมือนเดิมนะครับผมจะลงทุกวันจนจบซีซั่นวันละคลิปนะครับคลิปหนึ่งก็คือจะเป็นเนื้อหาของสองตอนทั้งหมดสี่วันจบยังไงก็ติดตามรับชมได้ทางช่องนี้เลยนะฮะส่วนตัวเต็มเนี่ยก็สามารถรับชมได้ทาง Netflix นะครับตอนนี้ออกมาแล้วสองซีซั่นเรื่องนี้มีพากย์ไทยแล้วเรื่องราวการเดินทางสู่จุดจบของยุคแห่งไวกิ้งจะเป็นเช่นไรก็ไปรับชมกันได้เลยครับเรื่องราวของไวกิ้งวาฮาลาซีซั่นที่สองจะเริ่มขึ้นอีกทีหลังที่ราชาสเวนฟอกเบียดนำกองทัพเดนมาร์กกลับมาจากอังกฤษเพื่อขับไล่กองทัพของโอลาฟที่บุกเข้ายึดครองเมืองคาเทกัตเลฟอิริกสันวีรบุรุษผู้มาจากกรีนแลนด์ออกตามล่าโอลาฟกับกองทัพที่หนีไปเพื่อแก้แค้นให้กับลีฟเมียของเขาที่โดนโอลาฟฆ่าตายเลฟตามล่าอยู่เกือบเดือนเขาแกะรอยไล่ฆ่านักรบของโอลาฟทุกคนที่เขาเจอแต่ในที่สุดเขาก็ได้เจอค่ายของโอลาฟแต่ว่าค่ายแห่งนั้นเพิ่งจะโดนโจมตียับเละเทะศพของนักรบโอลาฟมากมายนอนกองอยู่เต็มค่ายเลฟเจอนักรบคนหนึ่งที่ยังไม่ตายเขาทรมานเค้นถามจนได้รู้ว่าค่ายแห่งนี้โดนราชาสเวนโจมตีและโอลาฟก็โดนจับตัวกลับไปแล้วซึ่งก็เป็นตามนั้นนั่นแหละครับโอลาฟที่อยู่ในสภาพชีเปลือยโดนจับใส่กรงแล้วก็พาตัวกลับไปยังเมืองคาเทกัตจากสถานะเจ้าครองเมืองที่เขาเป็นได้ไม่ถึงชั่วโมงตอนนี้โอลาฟกลับกลายเป็นนักโทษแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยส่วนด้านเฟรดิกกับเจ้าชายฮารันทั้งสองคนก็หนีไปใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ที่ฮาโกแลนด์ซึ่งอยู่ทางเหนือของคาเทกัตห่างไปสามร้อยกิโลเมตรทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับแต่เมื่อแผลของฮารันหายดีเขาก็บอกกับเฟรดิกว่าพวกเราจะต้องกลับไปคาเทกัตเขาจะกลับไปหาราชาสเวนเพื่อทวงสิทธิ์ในบัลลังก์ของนอร์เวย์และก็เมืองคาเทกัตตามที่ราชาคานุตราชาแห่งอังกฤษและเดนมาร์กซึ่งเป็นลูกชายของราชาสเวนเคยให้สัญญากับเขาเอาไว้เฟรดิกไม่เห็นด้วยอย่างแรงเธอเตือนฮารันว่าคนที่ฮารันสัญญาด้วยเนี่ยคือคานุตไม่ใช่สเวนฮารันยืนยันว่าเขาต้องกลับไปกลับไปเพื่อทวงสิ่งที่เป็นของเขาเฟรดิกก็เข้าใจความรู้สึกฮารันนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้รับปากหลังจากนั้นเฟรดิกก็ไปตักน้ำที่แม่น้ำภาพนิมิตของโหรตาบอดปากดำก็โผล่มาจ้าเอเธอเฟรดิกเจอโหรโผล่มาก็ไม่ได้ตกใจนะครับเจอบ่อยหลายรอบแล้วชอบโผล่มาจ้าเอเธอพูดกับโหรแบบรำคาญว่ามีอะไรก็บอกมาตรงๆสักทีเถอะชอบโผล่มาแล้วก็พูดเป็นปริศนาธรรมถามอะไรเนี่ยก็ไม่ได้คำตอบสักทีโหรบอกเฟรดิกว่าสถานที่แห่งนี้มันเงียบสงบมีสันติมีความสุขแต่ผู้คนที่ต้องการให้เฟรดิกช่วยยังคงต้องทนทุกข์แค่เพียงเฟรดิกไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากปวงประชาไม่ใช่ว่าคนเหล่านั้นจะไม่ต้องการให้เฟรดิกช่วยโหรพูดจบก็หายตัวไปเหลือทิ้งไว้เพียงรอยสัญลักษณ์บนพื้นทรายเฟรดิกก้มดูสัญลักษณ์ที่ถูกทิ้งไว้บนพื้นและเธอก็คิดถึงคำพูดของโหรซ้ำไปซ้ำมาเฟรดิกกลับไปที่บ้านแล้วก็เริ่มเก็บของครับฮารันถามว่าเฟรดิกเนี่ยจะเก็บของทำไมเฟรดิกหันกลับมายิ้มตอบบอกว่าเราจะกลับไปคาเทกัตด้วยกันตัดภาพกลับไปที่เมืองคาเทกัตตอนนี้ราชินีอาฟิวูเมียคนแรกของราชาคนุตก็เดินทางมาถึงตามคำสั่งของราชาสเวนแล้วลูกชายของเธอรีบมาต้อนรับแล้วก็ดีใจมากที่แม่มาเธอดีใจที่ได้เจอลูกชายแต่เธอก็กลัวนะครับเพราะไม่รู้ว่าราชาสเวนเนี่ยจะทำอะไรกับเธอกับเรื่องที่เธอเคยช่วยเหลือโอลาฟให้โจมตีคาเทกัตก่อนหน้า ส่วนทางด้านเลฟเนี่ยเขาก็เดินทางตามมาที่คาเทกัดด้วยนะครับเขาอยากเห็นชะตากรรมของคนที่ฆ่าเมียของเขา ซึ่งเลฟในตอนนี้เนี่ยก็เห็นภาพหลอนเมียของเขาตามมาอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นการหลอนแบบรู้ตัวนะฮะรู้ว่าเมียตายไปแล้วแต่ว่าก็ยังคุยกับผีเมียอยู่ดี เลฟปิดบังตัวตนและเข้าเมืองคาเทกัดเขาไปนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวที่กลางเมืองแล้วก็มีชายคนหนึ่งที่แนะนำตัวว่าชื่อจอร์ลันเดอร์มายืนคุยด้วยจอร์ลันเดอร์ชวนคุยไปเรื่อยเขาบอกว่าตอนนี้ในเมืองเนี่ยกำลังเตรียมแท่นประหารเพื่อจะทำการแขวนคอโอลาฟเลฟเนี่ยก็ไม่สนใจจะคุยด้วยนะฮะเขาไล่จอร์ลันเดอร์เนี่ยให้ไปไกลๆเขา จอร์ลันเดอร์โดนไล่ก็ไม่ยอมไปเขานั่งลงแล้วก็บอกว่าเขารู้ว่าเลฟเนี่ยคือเลฟอีริกสันวีรบุรุษผู้มาจากกรีนแลนด์พี่ชายของเฟรดิสบุตรีคนสุดท้ายแห่งอุปซอลาผู้พิทักษ์แห่งศรัทธาจอร์ลันเดอร์ถามเลฟว่าเฟรดิสเนี่ยจะมาดูการประหารโอลาฟด้วยไหม เลฟไม่ตอบอะไรแล้วก็ลุกเดินจากไป ส่วนทางด้านราชาสเวนก็ไปหาโอลาฟที่โดนจับขังคุกรอการประหารราชาบอกโอลาฟว่าตัวเขาเกลียดคนทรยศและโอลาฟเนี่ยก็คิดทรยศคิดแย่งชิงดินแดนไปจากลูกชายของเขาโอลาฟไม่กลัวเขาด่ากลับว่าราชาคนุตลูกชายของสเวนเนี่ยหักหลังเขาก่อนคานุตแอบไปคุยกับฮารันลับหลังเขาสัญญาว่าจะยกบัลลังก์นอร์เวย์ที่ควรจะเป็นของเขาให้กับฮารัน โอลาฟบอกราชาสเวนว่าวันนี้เขาแพ้แล้วถ้าอยากจะฆ่าก็ฆ่าเลยไม่ต้องทำมาเป็นพูดจาสั่งสอนทำเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝั่งถูก ราชาสเวนถอนหายใจบอกว่าเขาเนี่ยไม่คิดจะฆ่าโอลาฟหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยมีแผนอื่นสำหรับโอลาฟและเขาก็สั่งให้คนปลดโซ่ของโอลาฟ ราชาบอกโอลาฟว่าตอนนี้คานุตกำลังทำสงครามและตัวเขาก็ต้องยกกองทัพไปช่วยเขาก็เลยจะแต่งตั้งเจ้าชายสเวนหลานของเขาที่เป็นลูกชายของคานุตให้เป็นราชาแห่งนอร์เวย์ก็คือปู่กับหลานในชื่อเดียวกันนะฮะชื่อซ้ำไปซ้ำมากันนี้แหละครับราชาบอกโอลาฟว่าและเขาก็จะให้โอลาฟเป็นคนคอยดูแลคุ้มครองหลานของเขาโอลาฟได้ฟังหัวเราะแตกเลยครับถ้าจะต้องให้เสียเกียรติไปรับใช้แบบนั้นเขาบอกว่าเขาขอตายซะดีกว่าราชาสเวนก็บอกเขาคิดไว้แล้วแหละว่าโอลาฟเนี่ยไม่สนใจชีวิตของตัวเองแต่ว่างานนี้โอลาฟจะไม่ได้ทำเพื่อช่วยชีวิตของตัวเอง แล้วราชาก็บอกให้นำตัวแมกนัสลูกชายของโอลาฟเข้ามาแมกนัสดีใจรีบวิ่งเข้ามากอดโอลาฟโอลาฟพอได้เจอลูกเนี่ยเขาก็เปลี่ยนอาการทันทีเลยนะครับจากที่แข็งกร้าวอยู่เมื่อกี้เขากอดลูกแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดราชาสเวนไม่พูดอะไรนั่งมองสองพ่อลูกกอดกันอยู่นานแล้วราชาสเวนก็บอกข้อเสนอว่าโอลาฟจะต้องปกป้องหลานชายของเขาสอนให้เจ้าชายเป็นราชาเป็นไวกิ้งเป็นลูกผู้ชายแล้วตัวเขาก็จะทำแบบเดียวกันกับแมกนัสลูกชายของโอลาฟซึ่งหากโอลาฟรับข้อเสนอนี้เขาสัญญาว่าถึงมงกุฎแห่งนอร์เวย์จะไม่มีทางเป็นของโอลาฟได้ก็จริง แต่เมื่อถึงเวลามันก็จะกลายเป็นของแมกนัสลูกชายของโอลาฟแน่นอนราชาถามว่าโอลาฟจะรับข้อเสนอนี้ไหมซึ่งพอมีชีวิตลูกชายมาเกี่ยวแบบนี้โอลาฟก็ตอบตกลงทันทีเลยนะครับ แล้วจากนั้นราชาสเวนก็ไปคุยกับราชินีเอฟิวูราชาด่าถึงเรื่องที่อาฟิวูเนี่ยทำลงไปทั้งหมดและบอกว่าเขาควรจะฆ่าเธอทิ้งซะแต่ราชาก็พูดต่อว่าเขายังคงต้องใช้งานอาฟิวูเขาจะให้อาฟิวูอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเจ้าชายสเวนและโอลาฟในการปกครองนอร์เวย์ราชินีอาฟิวูตอบตกลงเพราะอีกทางที่ราชาสเวนเสนอให้ก็คือเขาจะปาดคอราชินีทิ้งตรงนี้เลย จากนั้นราชาสเวนก็เรียกประชุมชาวเมืองเขาประกาศว่าเจ้าชายสเวนหลานของเขาจะเป็นราชาแห่งนอร์เวย์โดยมีราชินีเอฟูช่วยปกครองชาวบ้านได้ฟังก็โห่ไม่พอใจกันนะครับราชาไม่สนใจและพูดต่อและบอกว่ายาโอลาฟจะเป็นที่ปรึกษาพวกชาวบ้านพอได้ยินว่าโอลาฟรอดโทษประหารแถมได้เป็นใหญ่เป็นโตก็โห่ไล่กันชิบหายนะครับเพราะโอลาฟได้เพิ่งพากองทัพบุกมาโจมตีเมืองแห่งนี้หลายคนในเมืองนี้ก็ต้องตายเพราะฝีมือของโอลาฟ ซึ่งเลฟเนี่ยก็อยู่ในฝูงชนด้วยนะครับและเขาก็จับอาวุธรอจังหวะลงมือ โอลาฟเห็นคนโห่ไล่แบบนี้เขากล่าวขอบคุณราชาและเขาก็เดินมาพูดต่อหน้าประชาชน เขาถามประชาชนว่าผิดหวังอย่างนั้นเหรอที่เขาไม่ตายซึ่งเสียงตอบกลับมาก็คือใช่แล้วก็ไล่ให้โอลาฟเนี่ยไปตายซะโอลาฟบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเปลี่ยนกันได้เขาเปิดหีบสมบัติที่มีเหรียญมากมายให้ชาวบ้านดู โอลาฟบอกว่าคาเทกัดตกอยู่ในอันตรายฮารันน้องชายของเขาต้องการบัลลังก์แห่งนอร์เวย์ตอนนี้ฮารันกับเฟรดิสกำลังรวบรวมกองทัพพวกนอกรีตเพื่อจะมาทำลายชาวคริสต์และก็โจมตีคาเทกัดโอลาฟหยิบทองมาโปรยและประกาศว่าทองคำสามหีบจะเป็นของใครก็ตามที่สามารถนำหัวของสองคนนั้นมาให้กับเขาได้พวกชาวบ้านก็ไปวิ่งไล่เก็บทองกันนะครับโซเลฟเนี่ยก็ตัดสินใจปล่อยโอลาฟไปก่อน ตัดภาพไปทางด้านเฟรดิสแต่ตอนนี้เธอและฮารันเนี่ยก็กำลังเดินทางกลับมาที่คาเทกัดนะครับระหว่างการเดินทางพวกเขาได้เจอกับชาวบ้านหลายสิบคนที่กำลังรอขึ้นเรือเด็กหญิงคนหนึ่งจำเฟรดิสได้เธอเคยเห็นเฟรดิสตอนที่รับการทดสอบเป็นสตรีถือโล่ที่เมืองคาเทกัดเธอชี้บอกทุกคนว่าเฟรดิสคือบุตรีคนสุดท้ายของอุปซอลาคือผู้พิทักษ์แห่งศรัทธา แต่เฟรดิสกลับไม่ยอมรับนะครับเธอก้มลงบอกเด็กหญิงว่าจำคนผิดแล้วเธอไม่ใช่คนคนนั้น แล้วฮารันก็ถามพวกชาวบ้านว่ากำลังจะไปที่ไหนกันพวกชาวบ้านก็เล่าให้ฟังครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหมู่บ้านของพวกเขาโดนทำลายโดยยาวคอเล่และตอนนี้ยาวคนใหม่ที่เป็นคริสเตียนก็ไม่ยอมให้พวกเขาสร้างหมู่บ้านที่เชื่อในศาสนาเดิมของชาวไวกิ้งขึ้นมาใหม่พวกเขาก็เลยจะไปหาบ้านใหม่กันมีคนจะพาพวกเขาไปขึ้นเรือใหญ่เพื่อไปยังอุปซอลาใหม่ไปยังดินแดนที่ชื่อว่ายอมสบอร์กที่อยู่อีกฟากของทะเลพวกชาวบ้านจ่ายตังค์ให้คนเรือแล้วก็ขึ้นเรือเล็กออกเดินทางเฟรดิสและฮารันก็เดินทางต่อแต่คนเรือในจำเฟรดิสและฮารันได้และก็รู้ว่าสองคนนี้มีค่าหัว จากนั้นเฟรดิสก็ไปนั่งพักอยู่กับฮารันที่ริมฝั่งน้ำเฟรดิสหยิบดาบศักดิ์สิทธิ์ในอุปซอลาขึ้นมาดูแล้วก็ร้องไห้ฮารันรู้ว่าเฟรดิสคิดอะไรเขาปลอบเฟรดิสบอกว่าเฟรดิสเนี่ยช่วยคนพวกนั้นทั้งหมดไม่ได้หรอก เฟรดิสก็เล่าเรื่องที่โหรตาบอดปากดำเคยพูดกับเธอเอาไว้ว่าผู้คนกำลังต้องการให้เฟรดิสไปช่วยนำทางแต่เธอกลับเลือกที่จะหนีจากทุกคนมาเธอบอกว่าเธอไม่กล้ายอมรับว่าตัวเธอนี่แหละคือผู้พิทักษ์แห่งศรัทธาผู้ที่จะปกปักรักษาผู้คนที่ยังเชื่อในเทพเจ้าของชาวไวกิ้ง จากนั้นคนเรือที่เจอเฟรดิสและฮารันเมื่อกี้ก็รีบเดินทางกลับไปยังคาเทกัดเขาไปหาผู้เพื่อนๆของเขาที่โรงเหล้าแล้วก็บอกว่าเขาได้เจอเฟรดิสกับฮารันเขาและเพื่อนๆตกลงกันที่จะไปฆ่าทั้งสองคนเพื่อรับเงินรางวัลซึ่งเลฟเนี่ยก็แอบฟังอยู่ตลอดนะครับเขาได้ยินว่ามีคนจะฆ่าน้องสาวเขา และเขาก็ได้เห็นว่าจอรันเดอร์คนที่พยายามตีสนิทเขาก่อนหน้าก็แอบฟังอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วเลฟก็สะกดรอยตามไวกิ้งกลุ่มนั้นไปซึ่งในเวลาเดียวกันนี้ราชาสเวนก็กำลังจะออกเดินทางเพื่อไปช่วยราชาคนุตทำสงครามราชาสเวนบอกลาหลานชายว่าจงทำให้พ่อและปู่ภูมิใจและเขาก็บอกหลานว่าจงเชื่อใจและไว้ใจโอลาฟเจ้าชายสเวนตอบรับคำและทั้งสองคนก็กอดลากันราชินีเอฟิวูนี่ก็ยืนมองอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าราชาสเวนก็ไม่ได้พูดอะไรกับเธอ โดยราชาสเวนเนี่ยก็จะพาลูกชายคนเล็กของคานุตกับแมกนัสลูกชายของโอลาฟไปด้วยนะครับราชาสเวนไม่พูดอะไรกับโอลาฟมากเขาบอกโอลาฟว่าเขาจะรักษาสัญญาโอลาฟตอบกลับว่าและตัวเขาก็จะทำแบบเดียวกัน ราชาสเวนและกองทัพขึ้นเรือออกเดินทางจากคาเทกัดนักรบของราชาสเวนที่ออกเรือไปกับราชาก็ถามราชาครับว่าเชื่อใจโอลาฟมันจริงๆเหรอ ราชาสเวนก็หัวเราะนะฮะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเลยที่เขาจะต้องไปสงสัยโอลาฟแต่เป็นโอลาฟต่างหากที่ต้องกลัวว่าจะสามารถเชื่อเขาได้จริงๆหรือเปล่า และเมื่อราชาสเวนออกเรือไปไกลแล้วก็มีคนมารายงานโอลาฟว่าเจอเฟรดิสและฮารันกำลังเดินทางกลับมาที่คาเทกัดโอลาฟสั่งให้เตรียมคนออกตามล่าเขาบอกเจ้าชายสเวนว่าเขาจะพาไปเปิดหูเปิดตาไปเรียนรู้บทเรียนแรกแห่งการเป็นราชา ซึ่งพวกกลุ่มไวกิ้งของคนเรือก่อนหน้า ตอนนี้ก็เดินทางมาเจอกับเฟรดิสและฮารันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำอะไร เลฟก็โผล่ออกมาจากด้านหลังแล้วก็ยิงธนูใส่ นักรบรู้ตัวและหันกลับมาต่อสู้ แต่ว่าทั้งหมดก็โดนเลฟคนเดียวฆ่าตายอย่างง่ายดาย แล้วเฟรดิสกับฮารันก็เดินทางมาถึง เฟรดิสดีใจที่เจอพี่ ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็งงนะฮะว่าทำไมเลฟถึงมายืนอยู่กลางกองศพแบบนี้ เลฟก็เล่าให้ฟังว่าพวกนี้เนี่ยมันตามล่าทั้งสองคนนั่นแหละ และตอนนี้เราต้องไปที่อื่นก่อน เพราะโอลาฟเนี่ยมันตั้งค่าหัวทั้งสองคนเอาไว้แล้ว ทั้งสองคนตามเลฟไป เลฟก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่คาเทกัดให้ฟัง ฮารันก็เลยได้รู้นะครับว่าตอนนี้ลูกชายของคานุตเป็นราชาแห่งนอร์เวย์ โดยมีโอลาฟเป็นที่ปรึกษา ฮารันคิดหาหนทาง และเขาก็บอกกับทุกคนว่าเขาจะไปนอฟโกลอสดินแดนแห่งชาวรุดไวกิ้ง ผู้ปกครองของที่นั่นคือราชายาโรสลาฟผู้เป็นลุงของเขา ฮารันคิดที่จะไปหาลุง และขอกองทัพมาชิงนอร์เวย์กลับคืน และอยู่ๆจอร์แลนเดอร์ก็เดินโผล่ออกมาหาพวกเขา จอร์แลนเดอร์เดินยิ้มเข้าหาทักทายอย่างเป็นมิตร แต่ว่าเลฟไม่ดีด้วย เขาจับจอร์แลนเดอร์ทุ่มลงพื้นแล้วก็เอามีดจ่อคอไว้ เขาเชื่อว่าจอร์แลนเดอร์เป็นคนของโอลาฟที่ตามล่าตัวเฟรดิส จอร์แลนเดอร์บอกว่าเขาไม่ได้มาตามล่าตัว เขาได้นำตัวว่าเขามาจากยอมสบอร์กมาเพื่อเชิญตัวเฟรดิสบุตรสาวคนสุดท้ายแห่งอุปซอลา ผู้พิทักษ์แห่งศรัทธา ให้กลับไปยอมสบอร์กกับเขา ไปร่วมสร้างอุปซอลาใหม่ขึ้นมาด้วยกัน ฮารันกับเลฟได้ฟังก็ไม่เชื่อนะครับ เฟรดิสได้เห็นรอยสักที่แขนของจอร์แลนเดอร์ ซึ่งมันก็ไปเหมือนกับสัญลักษณ์บนพื้นทรายที่โหตาบอดปากดำเขียนทิ้งไว้ให้เธอก่อนหน้า จอร์แลนเดอร์บอกว่ามันคือเส้นใยแห่งชะตา สัญลักษณ์ของชาวยอมสไวกิ้ง เฟรดิสบอกทุกคนว่าเธอเชื่อ แล้วก็ให้จอร์แลนเดอร์เนี่ยนำทางไปได้เลย จอร์แลนเดอร์นำพวกเขาไปที่ชายหาดที่ตอนนี้หมอกลงจัด ที่นั่นมีชาวบ้านผู้ศรัทธาในความเชื่อเดิมมากมายรออยู่ พวกเขาจะร่วมเดินทางลี้ภัยไปยังยอมสบอกด้วย จอร์แลนเดอร์บอกให้ทุกคนรอที่นี่ก่อน เดี๋ยวเขาจะเอาเรือมารับ แล้วจอร์แลนเดอร์ก็เดินลงทะเล เข้าไปในหมอกแล้วก็หายไปเลย คนที่เหลือก็งงไม่รู้เอาไงต่อนะครับ ฮารันบอกว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ มันอันตรายเกินไป เฟรดิสบอกฮารันว่าเธอจะไม่หนี หากจะต้องสู้ เธอก็จะขออยู่ปกป้องคนพวกนี้ เลบอกถ้าเฟรดิสสู้ เขาจะขอสู้ด้วย ฮารันบอกว่าถ้าแบบนั้น อย่างน้อยพวกเราก็พาคนไปหลบกันก่อน อยู่กลางแจ้งแบบนี้มันอันตรายเกินไป พวกเขาพาผู้ลี้ภัยไปหลบในป่าใกล้ๆ เฟรดิสเห็นพี่มีอาการแปลกๆ ก็เข้ามานั่งคุยด้วย เธอบอกว่าแววตาของเลฟเนี่ยเปลี่ยนไป มันกลายเป็นเหมือนแววตาของพ่อที่เธอเคยเห็น พ่อของทั้งสองคนคืออีริกเดเลสนะครับ นักรบคลั่งชื่อดัง ที่บางครั้งเขาก็คลั่งจนฆ่าคนไม่เลือก เฟรดิสถามพี่ว่าเห็นลีฟใช่ไหม เธอถามว่าลีฟพูดอะไรกับพี่ เลฟตอนแรกนี่ก็ไม่อยากตอบนะครับ กลัวน้องคิดว่าเขาเป็นบ้า แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ยอมรับ และก็บอกว่าลีฟบอกให้เขาปล่อยวางความโกรธ เฟรดิสยิ้ม บอกว่านั่นก็สมเป็นลีฟแล้วแหละ แล้วเธอก็ถามนะครับว่าแล้วทำไมลีฟถึงยังอยู่ที่นี่ ทำไมลีฟยังไม่ไปวันฮาลา เลฟบอกว่าสาเหตุที่เธอไม่ไปก็เป็นเพราะเขานี่แหละ ก่อนที่ลีฟจะตาย เธอให้เขาสัญญาว่าจะไปวันฮาลาด้วยกัน ซึ่งตอนนั้นเลฟก็เริ่มศรัทธาในศาสนาคริสต์แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ตอบตกลง และมันก็เป็นสิ่งที่ติดค้างในใจ ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาน่าจะสัญญากับลีฟไป เฟรดิสบอกพี่ว่าถ้าแบบนั้นไม่ใช่ลีฟหรอกที่ไม่ยอมปล่อยเลฟ แต่เป็นตัวเลฟเองนี่แหละที่ไม่ยอมปล่อยลีฟไป แล้วเฟรดิสก็บอกเลฟว่าเธอมีเรื่องสำคัญที่เลฟจะต้องสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับฮารัน เลฟรับปาก เฟรดิสบอกพี่ว่าเธอท้องกับฮารัน เลฟก็ถามนะครับว่าเฟรดิสเนี่ยกลัวฮารันจะให้ลูกเป็นคริสเตียนเหรอเลยไม่ยอมบอกเรื่องนี้ไป เฟรดิสตอบว่านั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเรื่องที่เธอกังวลจริงๆ ก็คือเธอรู้ว่าถ้าฮารันได้รู้เรื่องนี้ขึ้นมา เขาจะทิ้งความฝันทุกอย่างเพื่อมาอยู่ดูแลเธอและก็ลูก หลังจากนั้นเฟรดิสก็ไปคุยกับฮารันตามลำพัง ฮารันพูดถึงเรื่องความฝันที่เขาต้องการจะเป็นราชาแห่งนอร์เวย์ เฟรดิสยิ้มและให้กำลังใจ บอกว่าเธอเชื่อว่าสิ่งนั้นคือชะตาลิขิตของฮารัน ทั้งสองคนจ้องตากันแล้วก็เงียบอยู่นาน แล้วเฟรดิกก็พูดออกมาว่าแต่นั่นไม่ใช่ชะตาของเธอ ฮารันดึงเฟรดิกเข้ามากอด ทั้งสองคนรู้ว่าจะต้องจากลากันตรงนี้ ทั้งสองคนกอดกันอยู่นานโดยไม่พูดอะไรเลย และโอลาฟก็แกะรอยตามมาจนเจอครับ โอลาฟสั่งให้นักรบเข้าโจมตีทันที ผู้อพยพวิ่งหนีไปที่ชายหาด แต่พวกเขาก็หนีไปไหนไม่ได้ นักรบของโอลาฟล้อมกรอบพวกเขามาจากทุกด้าน โอลาฟออกคำสั่งฆ่าให้หมดทุกคน แต่ในขณะที่นักรบมากมายเดินเข้าหาผู้อพยพที่กำลังจนมุมอยู่บนชายหาด ก็มีลูกไฟขนาดใหญ่หลายลูกลอยมาจากทะเล ลูกไฟตกลงระหว่างผู้ลี้ภัยและทัพของโอลาฟ แล้วเรือของยอมสบอกหลายลำก็แล่นฝ่าหมอกเข้ามาจอดที่ชายฝั่ง ฮารันบอกให้ทุกคนรีบหนีขึ้นเรือ โอลาฟได้แต่ร้องตะโกนที่เห็นน้องชายหนีรอดไปได้ เรือพวกนั้นพาผู้อพยพแล่นเข้าหมอกไปหาเรือใหญ่ที่จอดรออยู่กลางทะเล ผู้ผู้อพยพขึ้นเรือ ซึ่งเฟรดิสก็ตัดสินใจที่จะไปพวกเขาด้วยนะครับ ฮารันรู้ดี เขาไม่ห้าม แล้วก็จูบลาเฟรดิส เฟรดิสบอกลาพี่ชาย ขอให้โชคดี และเธอก็ขึ้นเรือจากไป ฮารันยืนส่งจนลับสายตา เลฟนั่งลงจับพาย เขาบอกฮารันว่านอฟโกลอสเนี่ยมันอยู่ไกล เขาพายคนเดียวไม่ไหวหรอก ฮารันก็ตอบ นึกว่าพวกกรีนแลนด์เนี่ยพายเรือเก่ง คิดว่าพายคนเดียวไหว เลฟตอบว่ามันก็ไหวแหละ แต่ว่ามีเพื่อนช่วยพายเนี่ยจะดีกว่า ฮารันนั่งลงจากไม้พาย และทั้งสองคนก็ออกเดินทางไปยังนอฟโกลอส ตัดภาพไปทางด้านเกาะอังกฤษ ในขณะที่ราชาคนุตกลับไปทำสงครามที่เดนมาร์ก ราชินีเอมมาก็นั่งบัลลังก์เป็นผู้สำเร็จราชการแทน โดยมีก็อดวินที่ปรึกษาที่ราชาคนุตไว้ใจ เป็นคนคอยช่วยเหลือราชินี แล้วก็ติดต่อแจ้งข่าวแก่ราชาคนุต ซึ่งก็อดวินตอนนี้นะฮะก็แอบคบหาอยู่กับหญิงรับใช้คนสนิทของราชินีที่ชื่อว่าเอลฟิน เอลฟินเนี่ยเป็นลูกสาวของอดีตขุนนางอังกฤษครับ แต่ว่าตอนที่ราชาคนุตเข้ามาปกครอง พ่อของเอลฟินต่อต้านเขา ราชาคนุตก็เลยริบยศกับที่ดินของตระกูลเอลฟิน เอลฟินไม่เหลืออะไรเลย แต่ก็ได้ราชินีเอมมาเมตตาให้มาทำงานเป็นคนสนิทให้กับเธอ ซึ่งราชินีเอมมาเนี่ยจะมีสาวใช้คนสนิทอยู่สองคนนะครับ คนแรกก็คือเอลฟิน ส่วนอีกคนก็คือเจ้าหญิงกีธาหลานสาวของราชาคานุต กอดวินและเอลวินได้แอบคบหากันครับ กอดวินบอกเอลวินว่าตอนนี้อย่าเพิ่งให้ราชินีรู้ เหตุผลก็เพราะเขารู้ว่าราชินีเนี่ยไม่ชอบหน้าเขา ถ้าเกิดรู้ขึ้นมาเนี่ยคงจะห้ามไม่ให้ทั้งสองคนคบหากัน กอดวินบอกว่าเขาเขียนจดหมายไปขอราชาคนุตแล้วว่าจะขอแต่งงานกับเอลวิน ถ้าราชาตอบกลับอนุญาตมาเมื่อไหร่ พวกเขาสองคนก็จะได้แต่งงานกัน เอลวินเนี่ยรักกอดวินมากเลยนะครับ และเธอก็เชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัยว่ากอดวินเนี่ยก็รักเธอมากเช่นกัน เอลวินถามถึงความฝันของกอดวิน กอดวินตอบว่าเขาอยากสร้างครอบครัวกับเอลวิน มีลูกมากมาย แต่ละคนได้มีตำแหน่ง มีดินแดนเป็นของตัวเอง แต่ยกเว้นคนโต เพราะลูกชายคนโตของเขาจะได้เป็นราชา เอลวินก็บอกว่านั่นคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่มีใครมีสายเลือดราชวงศ์เลย กอดวินหัวเราะตอบบอกว่าก็เอลวินเนี่ยถามเขาเองว่าความฝันของเขาคืออะไร จากนั้นในเวลาต่อมาราชินีเอม่ากับสาวใช้และกอดวินก็ไปสวดมนต์ที่โบสถ์กันตามปกติ แต่ในขณะที่บาทหลวงกำลังจัดเตรียมขนมปังมามอบตามประเพณี กอดวินก็สังเกตว่าบาทหลวงคนนี้มีท่าทีแปลกๆไม่ชอบนำขนมปังมามอบให้กับราชินี แต่บาทหลวงคนที่เตรียมขนมกลับไปยืนรออยู่ที่ประตูเหมือนรอหนี กอดวินลุกขึ้นตะโกนให้ทหารจับตัวบาทหลวงไว้ เขารีบบอกราชินีว่าอย่ากินขนมปังเพราะว่ามันมีพิษ ทหารจับตัวบาทหลวงไม่ทัน บาทหลวงคนนั้นวิ่งหนีทันที ก็อดวินและทหารวิ่งไล่ตาม บาทหลวงที่ชัดแล้วว่าเป็นนักฆ่าหนีพ้นจากสายตา เขาถอดชุดบาทหลวงทิ้งแล้วก็ปลอมตัวเป็นชาวบ้านธรรมดา นักฆ่าปะปนกับฝูงชนออกนอกเมือง และเมื่อเขาคิดว่าตัวเองรอดแล้ว ก็โดนก็อดวินโผล่มาซัดสลบแล้วก็จับตัวเอาไว้ได้ในเย็นวันนั้นก็อดวินไปรายงานราชินีเรื่องนี้ ราชินีถามว่าได้ข้อมูลอะไรจากนักฆ่าบ้าง ก็อดวินตอบว่าตอนนี้ยังไม่ได้ แต่เขาจะทำให้มันพูดจนได้ ราชินีกล่าวขอบคุณก็อดวิน ก็อดวินขอตัวลา แต่ว่าในใจราชินีคิดอีกแบบนะครับ แม้จะเพิ่งโดนช่วยชีวิตมาแบบนี้ แต่เธอก็ยังไม่ไว้ใจก็อดวินอยู่ดี นักฆ่าโดนจับขังอยู่ในคุกใต้ดิน ก็อดวินทำการสอบสวนแล้วก็ทรมานนักฆ่าอย่างหนัก สิ่งที่เขาเจอคือทองจำนวนมากอยู่ในบ้านของนักฆ่า แสดงว่าต้องมีคนจ้างแน่นอน ซึ่งราชินีเอมม่าเนี่ยก็มายืนรอฟังการสอบสวนนี้ข้างนอกห้องด้วยนะครับ แต่ในที่สุดหลังที่โดนทรมานอยู่นาน นักฆ่าก็ยอมพูดออกมา ว่าคนที่จ้างเขามีฉายาว่าเดอะแบร์ แล้วนักฆ่าก็สลบไป ก็อดวินเดินออกจากห้องทรมาน ราชินีเอมม่าที่รออยู่หน้าห้องก็ถามรายละเอียด เธอได้ยินสิ่งที่นักฆ่าพูดเมื่อกี้ แล้วก็ถามถึงเรื่องเดอะแบร์ ก็อดวินตอบว่ามันอาจจะเป็นชื่ออื่นก็ได้ นี่อาจจะเป็นแค่ชื่อที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปกปิดตัวตน เขารับปากราชินีว่าเขาจะทำการสอบสวนต่อไป แต่ว่าในวันต่อมาก็อดวินก็หมดโอกาสที่จะสอบสวนต่อ คุกใต้ดินที่ขังนักฆ่าไว้โดนบุกโจมตี เมื่อก็อดวินและราชินีมาถึง ก็เจอว่าผู้คุมและนักโทษทั้งหมดโดนฆ่าตาย และนักฆ่าก็โดนฆ่าปิดปากไปแล้ว ก็อดวินสั่งให้เพิ่มการป้องกัน และสืบสวนด่วนว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งมันก็ทำให้ราชินีเอมม่าเนี่ยสงสัยก็อดวินมากกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะคุกใต้ดินอยู่กลางวัง มันโดนโจมตีง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง ตัดภาพไปทางด้านเฟรดิต เธอก็นั่งเรือลงใต้ข้ามทะเลบอลติกไปจนถึงเมืองยอมสบอร์กนะครับ ซึ่งยอมสบอร์กเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงนะฮะ เป็นฐานที่มั่นของพวกยอมสไวกิ้ง อยู่ชายฝั่งทางใต้ของทะเลบอลติก ชาวบ้านมากมายที่ได้ทราบข่าวต่างมารอต้อนรับ พวกเขาอยากเห็นเฟรดิตผู้พิทักษ์แห่งศรัทธา ฮาเลเกอร์ที่เป็นผู้นำของที่นี่ กับกูดิตเมียของเขาให้การต้อนรับเฟรดิตเป็นอย่างดี ซึ่งจอร์แลนเดอร์คนที่พาเฟรดิตมาเนี่ยก็เป็นลูกของกูดิตนะครับ เป็นลูกกับสามีเก่า ซึ่งก็เป็นพี่ชายของฮาเลเกอร์ พ่อของจอร์แลนเดอร์ตายตั้งแต่เขายังเป็นเด็กนะฮะ และฮาเลเกอร์ก็เป็นคนดูแลสองแม่ลูกมาตั้งแต่ตอนนั้น และหลังจากนั้นจอร์แลนเดอร์ก็ออกเรือไปจากยอมสบอร์กอีกครั้ง เพราะหน้าที่หลักของเขาก็คือการไปรับผู้ที่ยังศรัทธาในทวยเทพไวกิ้งให้มาลี้ภัยอยู่ที่นี่ ฮาเลเกอร์พาเฟรดิตไปดูหินศักดิ์สิทธิ์ที่สลักสัญลักษณ์สายใยแห่งโชคชะตาเอาไว้ เขาบอกว่าตอนนี้ชะตาของเฟรดิตและพวกเขาได้เข้ามาถักทอร่วมกันแล้ว ฮาเลเกอร์บอกว่าเฟรดิตเนี่ยคือผู้ถูกเลือก เขาจะให้เฟรดิตเป็นกูจิยา เป็นหัวหน้านักบวชหญิงของที่นี่ เฟรดิตพอได้ยินเรื่องนี้เธอก็หน้าเสียเลยนะครับ เธอเล่าเรื่องที่โหตาบอดปากดำเคยพูดกับเธอเอาไว้ ผู้คนมากมายที่ศรัทธาในวิธีเดิมกำลังต้องทนทุกข์และก็ต้องการความช่วยเหลือ แต่สิ่งเดียวที่เธอทำก็คือหนีมาจากคาเทกัต ฮาเลเกอร์ตอบว่านั่นก็ถูกแล้วนี่ เพราะเฟรดิตคนเดียวเนี่ยจะไปสู้กับกองทัพชาวคริสต์นับหมื่นที่นั่นได้ยังไง การที่เฟรดิตได้มาที่นี่ก็คงเป็นเพราะโชคชะตาได้กำหนดเอาไว้ ให้เฟรดิตเป็นผู้สร้างอุปสลาขึ้นมาใหม่ที่ยอมสบอร์ก จากนั้นในเวลาต่อมาอีกหลายวัน จอร์แลนเดอร์ก็พาผู้ลี้ภัยชุดใหม่กลับมาที่ยอมสบอร์ก ฮาเลเกอร์ให้การต้อนรับผู้มาใหม่ เขาบอกกฎระเบียบของที่นี่ คนที่มาจะได้รับเสื้อผ้า อาหาร ที่อยู่ แต่ว่ามีเงื่อนไขคือจะต้องปลดอาวุธทั้งหมด พวกผู้ลี้ภัยยอมทำตาม มอบอาวุธให้ และก็รับอาหารกับเสื้อผ้าไป เฟรดิกก็ถามนะครับว่าพวกเขาเนี่ยก็เป็นผู้ศรัทธาในทวยเทพเหมือนกับพวกเรา ทำไมถึงไม่ให้พวกเขาพกอาวุธ ฮาเลเกอร์บอกว่าที่นี่เนี่ยรับทุกคนโดยไม่สนที่มา มันก็เลยจะดีกว่าถ้าจะป้องกันเอาไว้ก่อน แล้วเฟรดิสก็ได้เห็นว่าผู้ลี้ภัยที่รายงานตัวเสร็จจะถูกพาออกไปนอกหมู่บ้าน เฟรดิสถามว่าคนพวกนี้จะไปอยู่ที่ไหนกัน จอรันเดอร์ก็ตอบว่าพวกผู้ลี้ภัยเนี่ยจะได้ไปอยู่ที่ค่ายพักในป่าทำหน้าที่ช่วยสร้างอาวุธสร้างสิ่งของเตรียมทำสงครามกับชาวคริสต์ฮาเลเกอร์บอกว่าเขาให้ทุกคนมาอยู่ที่นี่อย่างสงบสุขได้ แต่ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ช่วยเหลือกัน แล้วเฟรดิสก็เดินไปคุยกับผู้ลี้ภัย มีหญิงคนหนึ่งจำเฟรดิสได้ และบอกว่าพวกเธอเนี่ยตามหาเฟรดิสมาตลอด เฟรดิสคือบุตรีคนสุดท้ายแห่งอุปซอลา คือความหวังของพวกเรา ซึ่งพอฮาเลเกอร์ได้เห็นเนี่ยเขาก็ไม่ให้เฟรดิสคุยต่อนะครับ เดินเข้ามากันตัวเฟรดิสออกไป เฟรดิสกลับไปที่ห้อง ก็ได้เจอว่ามีชุดของนักบวชหญิงวางอยู่ในห้องของเธอ ก็เป็นฮาเลเกอร์กับกูดิตนั่นแหละครับที่เตรียมไว้ให้ เฟรดิสนั่งคิดอยู่นานมาก และสุดท้ายเธอก็ตกลงที่จะเป็นกุจิยา ในเวลาต่อมาพิธีถูกจัดขึ้น เฟรดิสที่อยู่ในชุดนักบวชหญิง ยืนอยู่บนหอคอยต่อหน้าชาวบ้านยอมสบอกที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการก่อตั้งอุปซอลาใหม่ พวกผู้ลี้ภัยที่อยู่นอกเมืองพอได้ทราบข่าวเรื่องนี้ก็เดินทางมาร่วมงานด้วย พวกเขาทุกคนศรัทธาในตัวเฟรดิสเป็นอย่างมาก เฟรดิสชูดาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเหนือหัว แล้วเธอก็ประกาศว่าที่นี่ทุกคนจะปลอดภัย ที่นี่คืออุปซอลาใหม่ของพวกเรา ทุกคนโห่ร้องดีใจ ส่งเสียงเชียร์ให้กับความหวังใหม่ของพวกเขา ส่วนทางด้านโอลาฟในตอนนี้ เขาก็ได้เบาะแสว่าคนที่พาฮารันและเฟรดิสหนีไปก็คือพวกยอมสไวกิ้ง แต่ปัญหาก็คือไม่มีใครรู้ว่าพวกยอมสไวกิ้งเนี่ยตั้งถิ่นฐานกันอยู่ที่ไหน รู้แค่ว่าพวกนั้นกำลังรวมกำลังเพื่อโต้กลับชาวคริสต์ เจ้าชายสเวนและโอลาฟเดินทางกลับถึงคาเทกัตราชินีเอฟิวูก็มารอต้อนรับลูกชายกลับมา ซึ่งตอนนี้เจ้าชายสเวนเนี่ยก็เชื่อใจโอลาฟมากเลยนะครับ ชวนให้โอลาฟมาร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยกัน แต่ว่าราชินีเอฟิวูบอกโอลาฟว่าไม่ได้ เพราะว่าเธอไม่นั่งร่วมโต๊ะกับหมา โอลาฟบอกว่าหมาเนี่ยมันก็มีข้อดีนะ หมาซื่อสัตย์และภักดี และมันก็สามารถช่วยได้เวลาเปลี่ยวเหงา ในเย็นวันนั้นโอลาฟก็มาร่วมโต๊ะอาหารตามคำเชิญของเจ้าชาย แต่ว่าเจ้าชายสเวนไม่มาด้วย เขาเหนื่อยจนหลับไปแล้ว มีแค่ราชินีเอฟิวูที่รอโอลาฟอยู่ ราชินีอยู่คุยกับโอลาฟตามลำพัง เธอถามว่าทำไมถึงอยากตามล่าฮารันนัก โอลาฟบอกว่าเขารู้จักน้องชายของเขาดี น้องชายของเขาต้องการบัลลังก์แห่งนอร์เวย์มาก ฮารันจะไม่หยุด และจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ซึ่งนั่นก็หมายรวมถึงการฆ่าเจ้าชายสเวนที่ครองบัลลังก์นอร์เวย์อยู่ตอนนี้ด้วย โดยโอลาฟเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าฮารันเนี่ยไม่ได้ไปยอมสบอกกับเฟรดิสแต่ว่าไปที่นอฟโกลอสแล้ว ราชินีบอกว่าแต่ถ้าโอลาฟยกกองทัพไปตามล่าฮารัน พวกยาวคนอื่นก็จะรู้ว่าที่นี่ไม่มีกำลังป้องกัน และจะต้องมีคนมาบุกโจมตียึดครองแน่ ราชินีบอกว่าไม่แน่บางที การที่ราชาสเวนให้เธอมาอยู่ที่นี่ มันอาจจะเป็นแผนที่จะใช้กำจัดเธอทิ้งมาตั้งแต่แรกก็ได้ โอลาฟสัญญาว่าตัวเขาจะปกป้องราชินีและลูก และเขาก็บอกราชินีนะครับว่าราชาคนุตช่างทำพลาดอย่างมาก ที่ทิ้งคนสวยๆอย่างราชินีเอฟิวูแล้วก็ไปแต่งงานใหม่กับเอมมา ราชินีรู้ว่าโอลาฟคิดจะจีบเธอ เธอบอกโอลาฟว่าบางคำพูดมันก็อันตราย ตัดภาพไปทางด้านเลฟและฮารัน ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็เดินทางไปถึงนอฟโกรอสแล้วนะครับ ฮารันเข้าพบราชายาโรสลาฟลุงของเขา ที่ตอนนี้กำลังนั่งชมการประลองนักสู้อยู่ ฮารันเนี่ยก็เปิดตัวอย่างเด่น เข้าไปแทรกกลางนักสู้ แล้วก็จัดการนักสู้สองคนลงได้อย่างง่ายดาย ฮารันกล่าวทักทายท่านลุงบอกว่าเขาคือฮารันซิกซันแห่งนอร์เวย์ ทหารรีบจับตัวฮารันเอาไว้ ราชายาโรสลาฟนี่ก็นึกอยู่นานนะครับว่าไอ้นี่มันใครวะ แต่ก็ยังดีนะฮะที่เขาจำได้ว่าเป็นหลาน ไม่งั้นฮารันเนี่ยโดนทหารกระทืบตายไปแล้ว ฮารันและเลฟร่วมโต๊ะทานอาหารกับราชาและแขกอื่นอีกมากมายฮารันเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดราชาคนุตสัญญาว่าจะให้เขานั่งบัลลังก์นอร์เวย์แต่ตอนนี้ราชาสเวนกลับแต่งตั้งหลานชายให้ครองนอร์เวย์แทน ราชายาโรสลาฟก็ถามนะครับว่าแล้วโอลาฟพี่ชายของฮารันไปไหนเขาเป็นคนที่มีสิทธิ์ครองบัลลังก์คนแรกไม่ใช่เหรอคือเอาจริงราชาก็งงนั่นแหละครับว่าฮารันเนี่ยไปยุ่งอะไรเรื่องบัลลังก์ทำไมอยู่ๆจะไปปาดหน้าพี่ชายของตัวเอง ฮารันบอกว่าโอลาฟพ่ายแพ้ให้กับราชาสเวนและตอนนี้ราชาสเวนก็แต่งตั้งให้โอลาฟเป็นองครักษ์ของหลานชายเขา ราชายาโรสลาฟเปลี่ยนเรื่องคุยเขาแนะนำให้ฮารันรู้จักกับลอร์ดวิโทเมียที่นั่งคุยอยู่ด้วย ลอร์ดวิโทเมียมาจากเมืองชูดดินแดนแห่งสาวงามตัวเขากำลังเดินทางไปคอนสแตนติโนเปิลเพื่อเข้าเฝ้าจักรพรรดิแต่พอมาถึงที่นี่ก็เจอว่าไปต่อไม่ได้ ฮารันก็ถามว่าแล้วทำไมถึงไปต่อไม่ได้กันราชายาโรสลาฟก็เลยเล่าให้ฟังครับว่าเผ่าคนเถื่อนเปเชเน็กมันออกอาละวาดอยู่แถวนี้คอยดักปล้นขบวนพ่อค้าที่เดินทางจากที่นี่ไปยังคอนสแตนติโนเปิล ซึ่งเปเชเน็กนี่ก็คือชนเผ่าเร่ร่อนบนหลังม้านะครับมีเชื้อสายของชาวเติร์กราชาบอกว่าตอนนี้สินค้าค้างสต็อกเต็มคลังส่งขายไม่ได้และคนที่จะเดินทางไปคอนสแตนติโนเปิลก็กลายเป็นแขกของเขาติดอยู่ที่นี่กันเพียบซึ่งแขกผู้สูงศักดิ์ของราชาที่ร่วมโต๊ะอยู่ด้วยในกบาลเลยนะครับทุกคนคือติดอยู่ที่นี่เดินทางต่อไม่ได้ แล้วราชาก็ถามเลฟที่นั่งร่วมโต๊ะอยู่ด้วยซึ่งตอนแรกเลฟก็ถามคำตอบคำเหมือนคนคุยไม่เก่งราชาถามว่าที่กรีนแลนด์เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยคนที่นั่นทำอะไรกันในช่วงเวลาแบบนี้เลฟเริ่มเล่าว่าที่นั่นเงียบสงบในเวลากลางคืนพวกเขาจะนั่งมองแสงเหนือกันแสงของมาสาดสะท้อนไปทั่วดั่งแสงสวรรค์เป็นเหมือนแสงกระทบเกราะของวาคิลีและเมื่อทะเลหลับไหลพวกเขาจะได้ยินเสียงเพลงของวาฬและเมื่อเราเคลิบเคลิ้มไปกับมันมันก็จะโผล่มาจากน้ำอาปากกว้างขนาดกลืนกินเรือได้ทั้งลำทุกคนฟังอย่างตั้งใจเลฟพูดต่อว่าตอนที่เขาอยู่ที่กรีนแลนด์เขาเกลียดที่นั่นแต่พอมาถึงวันนี้เขากลับคิดถึงมัน ราชาเนี่ยก็ชอบเลฟมากนะครับเขายกแก้วแล้วก็ดื่มให้กับเลฟทุกคนดื่มตามแล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานแล้วราชาก็หันไปบอกฮารันตรงๆไม่อ้อมค้อมว่าเขาจะไม่ให้ยืมกองทัพเขาจะไม่ขัดแย้งกับราชาสเวนหรือคานุตเพื่อบัลลังก์ที่ฮารันเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์อะไรตั้งแต่แรกราชาบอกว่าในฐานะลุงเขามีคำแนะนำอยู่สองทาง ทางแรกคือกลับไปยอมแพ้ต่อโอลาฟแล้วก็สาบานว่าจะภักดีฮารันปฏิเสธทันทีบอกว่าเขาไม่มีทางทำแน่ ราชาจึงบอกทางเลือกที่สองทางเลือกที่ชาวไวกิ้งอย่างเราทำกันมาช้านานนั่นก็คือการสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นราชา หลังงานเลี้ยงเลิกมาเรียมหญิงที่นั่งข้างเลฟเมื่อกี้ก็เดินมาคุยกับเลฟเธอบอกว่าเธอชอบเรื่องเล่ากรีนแลนด์ที่เลฟเล่าให้ฟังเมื่อกี้เธอชวนคุยเรื่องดาวหางที่เลฟกำลังยืนมองดูอยู่ มาเรียมนี่เป็นผู้รู้เป็นปราชญ์เธอมาที่นี่ก็เพื่อตามหาอุกกาบาตดวงดาวที่ตกลงมาจากฟ้าซึ่งเธอก็ได้เจอมากมายในดินแดนแห่งนี้แต่พอเธอจะเดินทางกลับบ้านที่เมืองคอนสแตนติโนเปิลก็กลายเป็นว่าพวกเปเชเน็กเนี่ยตัดเส้นทางทำให้เธอต้องติดอยู่ที่นี่มาหลายเดือนแล้วซึ่งมาเรียมในก็ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับและอากาศหนาวของที่นี่ก็เริ่มทำให้เธออาการแย่กว่าเดิม วันต่อมาฮารันก็บอกเลฟครับว่าเขาเนี่ยมีแผนการแล้วในเมื่อราชายาโรสลาฟไม่ยอมช่วยเขาเขาก็จะสร้างกองทัพของตัวเอง ฮารันบอกว่าเขาจะกว้านซื้อขนสัตว์แล้วก็นำไปขายที่เมืองคอนสแตนติโนเปิลสร้างเงินมหาศาลเป็นก้าวแรกในการขึ้นสู่อำนาจเลฟก็ถามนะครับว่าเราจะหาเงินจากไหนมาซื้อขนสัตว์ฮารันบอกว่าเราสองคนจะหาเงินจากการประลองในสนามฮารันพาเลฟไปที่สนามและท้าเดิมพันเขาจะให้เป็นการประลองแบบจับคู่เขากับเลฟจับมือสู้กับนักสู้สองคนแต่เลฟเนี่ยไม่เอาด้วยนะครับเพราะว่าฮารันเนี่ยไม่ได้ถามเขาสักคำนะฮะอยู่ๆก็ลากมาประลองเฉยเลยเลฟไม่ลงประลองถ้าฮารันจะสู้ก็ไปสู้คนเดียวฮารันเห็นเพื่อนไม่เอาด้วยแบบนี้เขาก็ไม่กลัวเลยนะครับเขาท้าประลองต่อเขาคนเดียวจะสู้กับนักสู้สองคนและวางเดิมพันหนึ่งร้อยเหรียญซึ่งก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากนะครับคนรับเดิมพันตอบตกลงแล้วจากนั้นฮารันก็สู้กับนักสู้สองคนตอนแรกฮารันเนี่ยก็โดนกระทืบยับเลยนะครับแต่หลังที่ผ่านไปได้สักพักเขาก็ซัดนักสู้ทั้งสองคนร่วงลงได้คนรับเดิมพันเห็นท่าไม่ดีจึงส่งนักสู้คนที่สามลงไปช่วยเลฟตะโกนว่ามันผิดกติกาแต่คนรับเดิมพันก็ไม่สนใจและฮารันก็เริ่มจะโดนกระทืบยับเลฟตัดสินใจเข้าไปช่วยเพื่อนเขาซัดนักสู้เพื่อช่วยฮารันและเลฟก็พลั้งมือฆ่านักสู้คนหนึ่งตายซึ่งพอมีคนตายวงก็แตกกันนะครับและคนรับเดิมพันเมื่อกี้พอเห็นว่าจะต้องเสียเงินเนี่ยก็วิ่งหนีไปเลยตอนแรกฮารันก็ดีใจในชัยชนะแต่เมื่อเขาจะทวงเงินเดิมพันคนที่เดิมพันกับเขาเมื่อกี้เนี่ยก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ส่วนเลฟเนี่ยก็ไปเหมือนกันนะครับพออยู่ๆเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ฆ่าคนตายเฉยเลยฮารันนั่งเศร้าหมดหนทางแล้วลอร์ดวิโทเมียที่มาร่วมดูการประลองก็เข้ามานั่งคุยกับฮารันลอร์ดวิโทเมียมีข้อเสนอใหม่ให้พาเขาไปส่งของที่คอนสแตนติโนเปิลให้ถึงมือของจักรพรรดิเขาจะให้เงินห้าร้อยตอนนี้และจ่ายให้อีกห้าร้อยเมื่อเดินทางไปถึงฮารันตกลงว่าเขาจะทำครับแต่เขาขอค่าจ้างไป สองพัน เหรียญจ่ายตอนนี้ลอร์ดวิโทเมียไม่ว่าอะไรเขาแค่ยิ้มเป็นคำตอบว่าตกลง และในวันต่อมาฮารันก็นำเงินที่ได้ไปซื้อขนสัตว์มากมายเพื่อนำไปขายก็ซื้อมาเกินครึ่งหนึ่งของที่มีในเมืองนะฮะฮารันบอกเลฟให้ไปช่วยหาเรือให้หน่อยเราจะไปคอนสแตนติโนเปิลด้วยกันแต่เลฟเนี่ยไม่ทำแต่เขากลับด่าฮารันด้วยนะฮะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเพิ่งฆ่าคนตายแต่ว่าตอนนี้ฮารันสนใจแต่ขนสัตว์ฮารันก็บอกว่านี่เป็นแผนการของเราไงแผนการที่จะไปชิงนอร์เวย์กลับคืนเขาถามว่าถ้าเลฟไม่เชื่อแล้วเมื่อวานเลฟช่วยเขาทำไมเลฟบอกว่าที่เขาช่วยเนี่ยก็เพราะฮารันเป็นเพื่อนเขาแต่เรื่องชิงบัลลังก์ที่ฮารันพยายามจะทำอยู่มันไม่มีใครเชื่อเลยว่าจะทำได้นอกจากตัวฮารันเองเลฟถามฮารันว่าแน่ใจแล้วเหรอว่ามันเป็นชะตาไม่ใช่แค่ความเพ้อฝัน ฮารันบอกว่าเลฟมีสิทธิ์ที่จะสงสัยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยแต่ว่าตัวเขาเองไม่เคยสงสัยและถึงเลฟจะไม่ช่วยเขาก็จะหาทางไปเองจนได้เลฟเดินหนีไม่คุยต่อ จากนั้นเลฟก็ไปเข้าโรงฝิ่นนะครับเขาสูบฝิ่นจนเมามายและเมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งลีฟเมียของเขาที่ตายไปแล้วก็นั่งอยู่ข้างเตียง ลีฟบอกให้เลฟตามเธอไปเลฟดีใจมากที่ได้คุยกับเมียอีกครั้งลีฟพาเลฟเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึกหลังหนึ่งเธอบอกให้เลฟโดดจะได้ไปอยู่กับเธอที่วันฮาลาแต่เลฟกลับหยิบไม้กางเขนออกมาถือไว้เขาก้มลงมองไม้กางเขนตอนนี้เขาไม่เชื่อในเทพไวกิ้งอีกแล้วเขาศรัทธาในพระเจ้า ภาพหลอนของลีฟแสดงสีหน้าว่าเสียใจและภาพหลอนนั้นก็หายไปเลฟร้องตะโกนเรียกเมียสุดเสียงขอร้องให้เธอกลับมาอยู่กับเขาและจู่ๆก็มีสายฟ้าผ่าลงมาใส่บนหลังคาจนเลฟสลบไป ก็จบแล้วนะครับกับสปอยไวกิ้งวาฮาลาซีซั่นที่สองตอนที่หนึ่งและก็สองถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ